สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเช้าวันอังคาร วันนี้วันอังคารเนาะ เช้าวันอังคารที่ 23บ่ 24บ่ <laughs> จำบ่ได้ จำวันที่วันหยังบ่ได้แล้วพี่น้อง <coughs> สวัสดีเช้าวันอังคารเนาะ ตอนนี้ 7:35 ไปโรงเรียนคือเก่าพี่น้อง ขณะนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 19 องศาจ้ะ หาผ้าเช็ดแว่นตาก่อน แดดดีบักคัก มื้อนี้นะจ้ะ กะเป็นอีกมื้อหนึ่งที่เอก็ยังไปโรงเรียนอยู่คือเก่านั่นล่ะพี่น้อง ไปโรงเรียนคือเก่า มื้อนี้ก็อยู่โรงเรียนฮอดบ่าย 3 ยาวไป มื้อนี้เรียนสองวิชา กะพอดีมีโอกาสได้ดูแลลูกสาวของเพื่อนนะจ๊ะเนาะ น้องมาฝึกงานอยู่เดนมาร์ก มาฝึกงานปีหนึ่ง เพิ่นฝึกงานครบแล้วล่ะ ครบปีหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้ก็คือเฮ็ดวีซ่าท่องเที่ยวต่อน่ะนะ แล้วเพิ่นก็เลยมีโอกาสได้มาพักนำเอ เอก็ได้ดูแลเพิ่น เพิ่นเอาน้องแมวมานำ ก็ลุ้นอยู่ว่าน้องแมวสิเป็นจั่งใด น้องชื่อดักกี้ แมวน้อย แมวน้อยตัวผู้ชื่อดักกี้ เอ้ย แมวน้อยตัวเมีย ไม่ใช่ตัวผู้ น้องชื่อดักกี้ ตัวเมีย กำลังดื้อ กำลังซน ประมาณ 6 เดือน กะพอได้เอามาให้ลุงคลายเหงา แต่ว่าสิคลายเหงาหรือสิวุ่นวายนี่ เดี๋ยวมื้อนี้ก็รู้กัน เพราะว่าเพิ่นมาฮอดมื้อวานนี่ มื้อนี้เพิ่นก็สำรวจบ้านเนาะ บ้านเป็นแบบนี้แบบนั้น ประมาณนี้ล่ะ แต่ว่าไฮดี้นี่บ่ค่อยปลื้มปานใด มื้อเช้าก็จับดักกี้เข้ากรง แล้วก็ปล่อยไฮดี้เข้ามากินข้าว เข้ามากินอาหารเพิ่น เพิ่นก็กินได้นิดเดียว ซึ่งแบบว่ามันจะเป็นการจั่งใดบุ เดี๋ยวก็ลุ้นกันนี่ล่ะว่าลุงลาวสิว่าจั่งใด เพราะว่าลาวก็พอได้มีหมู่เว้าอะนะ เอกคิดแบบนี้ แต่ว่าเบิ่งแล้วลุงลาวจะแฮปปี้หรือบ่แฮปปี้ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก อยากมาเว้าสู่ฟังอัปเดต มื้อวานนี้ลุงก็ไปหาหมอแล้วก็สแกน ไปสแกนผลไว้ แล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าวันที่ 2 นี่ล่ะ ประมาณวันที่ 2 เพิ่นสิได้ อาทิตย์หน้าวันที่ 2 น่ะ ลุงจั่งสิได้ไปหาหมอ แล้วก็ฟังผลสแกนปอดเนาะ ก็นี่ล่ะ ก็เบิ่งกันไป เอก็พยายามเฮ็ดทุกมื้อให้มันดีที่สุดพี่น้อง มีมื้อวานที่เอยุ่งจนเอบ่มีเวลานวดให้ลาว นวดขานะจ๊ะ แต่ว่าก็เว้าบอกลุงอยู่ว่ามื้อแลงบ่ลืม มื้อแลงนี่สินวดให้ สินวดให้คือเก่ามื้อแลงนี่ล่ะ ก็เลยบอกลาว แต่ตอนเช้านั่น ทาครีมให้ทุกมื้อ ครีม เพราะลูกเป็นมนุษย์ผิวแห้ง เป็นมนุษย์ผิวแห้ง แล้วมนุษย์ผิวแห้งคือลุงต้องทาครีมแหม ทาบอดี้โลชั่น ทาครีมนี่ล่ะ ครีมธรรมดานี่ล่ะ ครีมบำรุงผิวนี่ล่ะ แต่ว่าก็ใส่แบบที่ผสมน้ำมัน เอเลยใส่ของยี่ห้อนีเวีย สีกระปุกน้ำเงิน กระปุกใหญ่ๆ สีน้ำเงิน ซึ่งกระปุกใหญ่นี่ ครีมทุกโตที่มันหนืดๆ น่ะพี่น้อง ที่มันแบบว่าซึมซับยาก หนืดๆ เนี่ย นั่นล่ะ อันนั้นล่ะคือเป็นผสมน้ำมัน อันส่วนครีมที่ทาปึ๊บละลายหายไปเลยนั่น ซุมนั่นน่ะผสมน้ำ เพราะฉะนั้นกะเบิ่งก่อนที่จะซื้อ กะอ่านเบิ่งก่อนว่ามันผสมด้วยอิหยัง ถ้าสำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆ แห้งมากๆ นะจ๊ะ แห้งหลายๆ แห้งคักๆ ก็แนะนำให้ใส่นั่นล่ะ ไอ้ครีม ครีมผสมน้ำมัน คือจั่งของเอทาให้ลุงเนี่ยดี พี่น้อง ผิวลาวก็ดีขึ้น ผิวบ่หยาบ บ่ก้าน บ่ ไปลอง อันนี้เอเฮ็ดงานเนาะ เอฝึกงานอยู่ หรือเอเรียนอยู่ ตอนนี้คือเอต้องเรียนไปนี่ สิไปดูแลผู้เฒ่า เพราะฉะนั้นเอสิรู้เลยว่าผู้เฒ่าแบบใดแน่ที่เพิ่นผิวเพิ่นแบบว่าแห้งมากๆ จั่งซี้ แห้งคักๆ จั่งซี้ บอกเลยว่าแบบว่า ห่าลางคนนี่เป็นขุยเลยเด้ เป็นขุย คูขวกๆ ลงคือหิมะตกนี่ อีหลี สัมผัสมาคักๆ หลายๆ แล้ว อันนี้บ่ได้มาเว้าพื้นผู้เฒ่าเด้ แต่ว่า เพราะฉะนั้นคนอยู่เฮือนเฮาก็ต้องเบิ่งให้ดีเนาะพี่น้องเนาะ เอ โอ้ย บ่พลาด ครีมข่อยเต็มเฮือนอยู่ มีทุกยี่ห้อ สิเอายี่ห้อหยังดีปานใด บางอันก็ซื้อมาแพงซื่อๆ ใช้แล้วก็ลาวก็บ่แฮปปี้ ก็บ่ใช้ ก็เซาใช้ แต่ว่าส่วนมากซื้ออันน้อยๆ มาให้ลาวลองใช้ก่อน ถ้าลาวว่าโอเคก็จั่งค่อยซื้อกระปุกใหญ่มา เพราะว่ามันสิมีครีมตัวหนึ่งที่ว่าหลังจากโกนหนวดแล้วเพิ่นจะทาหน้าเพิ่น ซึ่งมันก็เป็นครีมแบบว่ามันหอมแล้วมันก็ เขาเอิ้นว่าหยัง เทิงหอมเทิง เขาเอิ้นว่าหยังล่ะ เทิงหอมเทิงมันซึมเข้าผิวง่ายน่ะนะ เพิ่นว่าจั่งซี้ แล้วก็ตัวนั้นก็ดีพร้อม โอ้ย แพงพร้อม แล้วมันผลิตจากของบริษัทเยอรมันมั้ง เป็นผู้ผลิต แต่ที่สำคัญคือแพงมาก กระปุกนั่นบ่แม่น 500 ถ้าเป็นเงินไทย 600 กว่าบาท กระปุกน้อยๆ บ่ใหญ่เด้ แต่ว่าลาวใช้ดีก็สั่งมาให้ลาว บ่มีปัญหา สั่งมาให้ ว่าแต่ลาวใช้ให้ กะพุ้นละ วันที่เท่าใดนอ ประมาณวันที่ 2 จั่งสิได้ไปฟังผลสแกนปอด ก็เป็นอิหยังที่แบบว่าก็ลุ้น ลุ้นทุกมื้อแหละพี่น้อง เพราะว่าบัดนี้ข้อหนึ่งที่ว่าเป็นข้อดีเนาะจ้ะ อันนี้เอก็กราบขอบคุณ กราบขอบคุณพี่ออน หรือพี่แพมเนาะจ้ะ พี่แพม ปาแมนแฮปปี้เนาะ แล้วก็พี่วันเนาะจ้ะ ลืมชื่อช่องลาวอีกแล้ว พี่ออน เอขอโทษขออภัย พี่วัน พี่วัน ชื่อช่องลาวชื่อช่องหยังเนาะ เอลืมอีกแล้ว โอ้ย ขอโทษหลายๆ เด้อ พี่วัน อันนี้ก็ <coughs> เป็นความผิดของข่อยอีกแล้ว เพิ่นเรียนสายนี้มาเนาะ เพิ่นก็สิรู้การจ่ายยาของหมอเนาะ เพิ่นก็เลยแนะนำมาว่า ยามอร์ฟีนที่ลุงกินไปน่ะ มันมีผลข้างเคียง แม่นอีหลี มื้อวานนี่ลุงเว้ากับเอว่า เฮ้ย มื้อนี้ฉันรู้สึกหิวข้าว ฉันรู้สึกหิว ฉันรู้สึกอยากกินนั่น อยากกินนี่ เฮ้ย เอก็ใจชื้นขึ้นมา หาแนวให้ลาวกิน แล้วก็เพิ่นเลยว่าหลังจากที่ว่าบ่กินยามอร์ฟีนมา 2 มื้อ แล้วก็มากินยาแก้ปวดธรรมดาที่หมอสั่งมาให้ใหม่ ยาแก้ปวดมันบ่ดีดอก ลาวก็บอกอยู่ว่ามันบ่ได้ซ่อยหยังหลาย แต่ว่าคือ มันดีตรงที่ว่าลาวก็บ่เพลีย ลาวก็บ่เพลีย ไม่เพลีย ไม่เหนื่อย แบบว่าใช้ชีวิตได้ปกติ เพราะว่าช่วงที่ลาวกินมอร์ฟีนมาคักๆ เหมือนมอร์ฟีนไปกดประสาทเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าตามที่เอสันนิษฐานเด้ เอบ่ได้เรียนโดยตรงเรื่องนี้ เอสิบ่รู้ แต่ว่าเอสังเกตเอาจากลุง มันสิไปกดประสาทเฮ็ดให้ลาวเมื่อย ลาวเพลีย ลาวสิแบบนอนอีหลากอีเลีย เดี๋ยวก็เมื่อย เดี๋ยวก็ขึ้นไปนอนอีกแล้ว เดี๋ยวก็นอนอยู่เก้าอี้ นอนอยู่เมิดมื้อ เว้านำแหน่ก็หลับไปแหน่หยังซี้นะ เป็นเหมือนกับใช้ชีวิตบ่ค่อยแฮปปี้กับชีวิตปานใด บัดนี้พอหลังจากที่ว่าเปลี่ยนมาใช้ยาตัวที่หมอสั่งมาให้ใหม่ เป็นยาที่แบบว่าลุงลาว เป็นยาที่ลุงลาว เขาเอิ้นว่าหยัง ที่ลุงลาวได้มาใหม่นั่นนะ เป็นคล้ายๆ พารานี่ล่ะ แต่ว่ามันสิเป็น 500 mg เนาะ 500 มิลลิกรัม ความแฮงของมันน่ะ แล้วเพิ่นให้กิน 2 เม็ดทุก 8 ชั่วโมง กิน 2 เม็ดทุก 8 ชั่วโมง คือเพราะฉะนั้นมื้อหนึ่งกินได้ 6 เม็ด ห้ามเกิน ประมาณนี้นะ แล้วก็พอลาวกินแล้ว มันคล้ายๆ กับว่าพอเหมือนกับยาตัวนี้มาแทนที่มอร์ฟีนแม่นบ่ล่ะ มอร์ฟีนก็จะค่อยหายไปจากร่างกาย ลาวก็เลยรู้สึกสดชื่น มื้อวานเพิ่นว่า เนี่ย ข้อยไปนั่งรอสิคุยกับหมอ หมอนัดบ่ายโมง 20 เนาะ มื้อวานนี่สิไปสแกน บ่ได้ไปคุยดอก สิไปสแกนปอดให้หมอ สิไปสแกนปอด บัดนี้เพิ่นไปฮอดก่อนเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง เพิ่นไปฮอดเที่ยงกว่าๆ นี่ล่ะ เพิ่นก็เลยว่าได้นั่งเซามีแฮงหลังจากที่นั่งรถมาแป๊บหนึ่งนะ พอเซามีแฮงไปได้จักหน่อย เพิ่นผัดว่ารู้สึกหิวเว้ย รู้สึกหิวก็เลยไปหากิน กินขนมปังว่าซั่น หิว เป็นทรงหิวๆ ก็เลยกินขนมปังกับอันชีสว่าซั่น อันชีสนี่บ่ได้กินโดนแล้วเด้พี่น้อง พ่อใหญ่ลาวบ่กินโดนแล้วเด้ คือชีสนี่ อันใดที่ลาวมักๆ เอก็สรรหามา ลาวก็บ่กินให้ บัดนี้มื้อวานกินพะนะ เป็นทรงหิวๆ เหมือนกับร่างกายมันเริ่มตื่นโตหรือเปล่าว่า มอร์ฟีนมันเริ่มหมดออก แบบว่าพอเฮาบ่ได้กินต่อเนื่อง มันก็สิละ แบบว่าหายไปจากร่างกายแหม เขาเอิ้นหยัง สารที่เราบ่ได้ใช้แม่นบ่ล่ะ มันก็สิละลาย หมายถึงประสิทธิภาพมันก็สิลดลง ลาวก็เลยเป็นทรงแบบว่า เป็นทรงตึงๆ ขึ้น เป็นตื่นๆ เป็นเว้ารู้เรื่อง เป็นบ่ค่อยเพลีย บ่ค่อยเมื่อย บ่ค่อยล้าจั่งซี้นะ ก็เลยแบบ เอ้า โอเค เฮ้ย มันก็ดี ดีกับลาวนั่นแหละ เพราะว่าลุงลาวก็กินได้ นอน มื้อคืนก็นอนได้อยู่ ว่าบ่เมื่อยปานใด นอนได้ บ่ปวดปานใดว่าซั่น แต่ว่าก็บ่แม่นว่านอนหลับเลยนะ นอนแบบเหงื่อแตก ตื่นมาก็อาบน้ำ ก่อนนอนก็อาบน้ำ ลุงลาวเป็นมนุษย์อาบน้ำอีหลีเด้ ก่อนนอนก็อาบน้ำ ตื่นมาก็อาบน้ำ แต่ว่าลาวก็สิถามเฮาก่อนว่าเจ้าสิอาบน้ำก่อนบ่จั่งซี้นะ เอก็ปล่อยลาวไปก่อน ไปอาบก่อนเลย เดี๋ยวเฮ็ดธุระ ห่อข้าวห่อน้ำ สิไปโรงเรียนน่ะนะ ก็ต้องห่อข้าวห่อหยังซี้นะ ก็เลยบอกลาวว่า เจ้าไปเฮ็ดก่อนเลย เจ้าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป เดี๋ยวแล้วๆ ค่อยว่ากัน เพราะว่าเอบ่ทันได้ฟ้าวอาบน้ำดอก เอแต่งห่อข้าวก่อนจั่งซี้นะ ก็เลยปล่อยลาวไปก่อน เบิ่งไปพี่น้อง เอบ่ถิ่มดอกลุง เอฮักของเอคือหยัง เดี๋ยวสิเว้าเรื่องมื้อวานให้ฟัง มื้อวานก็ไปส่งพัสดุพี่น้องจ๋า ไปส่งพัสดุ มีลูกค้าเขาอยากทดลองใช้น้ำมัน บ่แม่นน้ำมัน อยากทดลองใช้อิหยังเกาะ ยาหม่อง ยาหม่อง สั่งเอเฮ็ดยาหม่อง เอก็เฮ็ดยาหม่องให้ ส่งพัสดุให้ลูกค้า ส่งพัสดุให้ลูกค้า แล้วไปเจอเพื่อนลุงสองคน เขาเจ้าสนิทกันกับลุงนะ อยู่ในเมือง โอ้ย แล่นมามากอดเฮา เป็นจั่งใด เจ้าเฮ็ดหยัง ตอนนี้เจ้าจบไป เรียนจบไป นู่นนี่นั่น ถาม เอเลยว่าทันจบ อีกประมาณเคิ่งทางแล้วล่ะ อีกเคิ่งทาง ก็เลยว่าจั่งซี้ หรือตอนนี้ก็นั่งเรียนอยู่ แล้วก็เดี๋ยวไปฝึกงานต่ออีกประมาณ 5 เดือน ก็เลยว่าจั่งซี้ คุยไปคุยมาบัดสิว่าแม่พี่น้อง เจ้าอยู่ไสตอนนี้ เจ้ายังอยู่กับอันเฮนเลียบ่ สามีเจ้าบ่ ก็เลยว่า เอา <laughs> ก็เลยหัวเราะ อยู่คือเก่านั่นล่ะ ข้อยก็อยู่บ้านนำพ่อใหญ่นั่นล่ะ เลยว่าจั่งซี้ เออ เออ ดีๆ เพิ่นว่า เป็นจั่งใดสุขภาพ ก็เลยว่าช่วงนี้ก็ไคแน่อยู่ จากที่บ่ค่อยดีช่วงที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ดีขึ้น เอเลยว่าจั่งซี้เนาะ มื้อวานนี่คุยกัน เออ ฝากเซฮัลโหลเขาแหน่ เบิ่งเขาดีๆ อิหยังซี้ เพิ่นก็สอนเออยู่ เอก็เลยว่า เอก็เลยเว้าประมาณว่า สามีข่อยนั่น เขาส่ำดอกกุหลาบ ดอกไม้ชนิดหนึ่งสำหรับข่อย เพิ่นก็เลยว่าดอกอิหยัง ดอกหญ้าริมทางติ ประมาณนี้ เอเลยว่าบ่ ดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบหอมๆ เอเลยว่าจั่งซี้ เออ เพิ่นเลยพากันหัวเราะแล้วก็กอดเฮา ดีใจ ดีใจว่าเฮาเบิ่งพ่อใหญ่ ดีใจว่าเฮาบ่ถิ่มพ่อใหญ่จั่งซี้นะ เอก็เลยว่า โอ้ย สิถิ่มไปไส สิถิ่มก็ส่ำสิถิ่มหัวใจเจ้าของไว้แล้วเนาะ ส่ำสิเอาส้นน่องเหน็กหน้าเอิกเจ้าของแล้วเนาะ บ่รู้นะ มันเป็นอิหยังที่ถ้าลาวเว้าอิหยังบ่ดีกับเฮา เฮาสิรู้สึกเจ็บปวด ลุงอะนะ ถ้าลุงเว้าอิหยังบ่ดีกับเฮา เฮาสิรู้สึกเจ็บปวดทรมาน เพราะฉะนั้นเฮาต้องดูแลลาวดีๆ ถ้าดูแลลาวดี เฮาก็มีความสุข จบข่าวช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ โอ้ย อิหยังเนาะ อีหล่าเอ้ย ขับค่อยขับย่อยแท้ เด็กน้อยผู้หญิงขับรถ ดีได้มาแต่เช้านี่ <laughs> คันซั้นมาต่อคิวอยู่อีก นี่ล่ะพี่น้อง เอกะมาเว้าสู่ฟังเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งกันไป ฮักกันแพงกันพี่น้อง มีกันอยู่แค่นี้ ชีวิตมนุษย์บ่ได้สวยหรู บ่ได้ยาวไกลอิหยัง ดูแลกันไปจ้ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะพี่น้องจ๋า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้เอไปโดนๆ เด้อพี่น้องเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า